สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะ เรามีเรื่องจะมา เล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ถึงความ ลำบาก แบบสุดชีวิตของผมเลยนะฮะ ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหม ตอนนี้นะครับ ตรงนี้อีก2ใบผมจะได้การันตีแล้ว แล้วทุกคนลองดู มันเหลือเวลา 15 ชั่วโมง นะครับ หลายๆคนก็คงจะบอกว่า เอ้ยพี่มันหาทันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ผมตอนแรกนะ ผมเนี่ยมียันอยู่ประมาณ10ใบ 17 ใบนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ย การันตีของผมมันอยู่ประมาณที่ 30 กว่าใบ get feel ไหม แล้วผมเปิดไปปุ๊บ เปิดไปหมด มันได้ประมาณ 47 ใบ 47 ใบ แล้วผมก็ท้อแล้ว ตอนแรกผมก็ท้อแล้วแบบว่า เฮ้ย ผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมเหลือ 14 14 13 14 หยก แล้วก็ยันหมดตัวเลยนะครับ ผมก็รู้สึกว่า เออ ช่างมันเถอะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะผมมาแค่คาดหวังว่าเปิด 17 ใบตรงนั้นนะ มันอาจจะออกก่อนหลุดเรท แต่ว่า พอผมมาดูที่ตรงการันตีตรงนี้ปุ๊บแบบ เฮ้ย เหลือ 13 ใบ เราจะเสีย 40 กว่าใบที่เราเปิดมา แค่นี้หรอ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยตัดสินใจ ไปเติม <laughs> ผมตัดสินใจไปเติมแพ็คนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นแพ็ค 30 หยก ไม่รู้ยังอยู่ไหม ไอแพ็คตรงเนี้ย ซึ่งมันจะได้ของรางวัลตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ ของรางวัลตรงไหนวะ ที่ล็อกอินรายวันตรงเนี้ย ไม่รู้มันมีอยู่ไหม นี่ เห็นแล้วตรงกลาง มันจะได้ประมาณ 8 ใบครับ 3 ได้มา 3 ใบ แล้วก็ตรงนี้อีก 5 ใบเป็น 8 ใบ ผมขาดอีก 13 ใบ ก็เหลือ 5 ใบใช่ไหม หยกผมก็ไม่มี รู้ไหมผมทำอะไรต่อ ผมไปไล่ซื้อ skin ของตัวละคร ที่ถูกที่สุดนะครับ
立派な松と
แบบ skin ละ100 อ่ะ 600 หยก 600 ใบตรงเนี้ยของผม
湖に佇む鶴。
615 ใบ
この景色を見ていると、
ประมาณผมมีประมาณ 600 เกือบ 650 ใบนะ
あの人の姿を思い出します。
แล้วผมไม่เปิดอย่างเงี้ย ซื้อพวกทุกอันทุกอันแล้วผมก็กดแชร์ มันจะได้ skin ละ 20 หยก ผมซื้อไปประมาณ 6 skin skin ละ 100 ทุกคนลองคิดดู ได้มาอีก 100 นะครับ แล้วก็จากการเติมไปใช่ไหม 30 หยก ผมก็ได้จาก quest มาอีก quest ตรงเนี้ยนะครับ ได้มาอีก 100 หยก ก็เป็น 200 หยก แล้วผมก็เปิดไป1ครั้งใช่ไหม ก็จะเหลืออีกประมาณ4ใบก็คือ400หยก แล้ว ผมก็ไปไล่ เขาเรียกว่าอะไรนะตีเขตอาคมไล่ฟาร์มมิตามะ ลงงูจิน2รอบอะทุกคนเพื่อให้ลุ้นได้กรอบงูซ้ำแล้วมันจะได้หยก จากนั้น ผมก็มาไล่หา quest จากตัวละคร ทำ quest รายวันจนครบ เล่นกิจกรรม นะครับ เนี่ยเอาทุกอย่างจริงๆทุกคน แล้วก็ซื้อยันทุกอย่างหมดแล้ว นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันยังไม่หมดนี่นา จริงๆแล้วเนี่ยเขตอาคมผมเอาหมดแล้วนะ ตอนแรกผมคำนวณไว้ว่าเฮ้ยผมลงเขตอาคมไว้ใช่ไหม มันน่าจะพอดีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ตอนแรกมีอยู่เหลืออยู่500หยกผมก็แบบเอ้ยผมฝากเพื่อนไป ได้54หยกแล้วผมเปิดเองลงเองอีกประมาณ เนี่ย8หยกต่อชั่วโมงก็10ตีสักประมาณ10ชั่วโมงผมก็ได้ประมาณ80หยก ก็คิดว่าน่าจะพอได้แล้วก็หาต่ออีกนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้น ก็หาไปหามาขายมิตามะหาหยกก็แล้วไปลง ตีเขตก็แล้วไปลงไอ้ตรงเนี้ย ส่งชิกิกามิก็แล้วทุกคน สุดจริงๆนะครับตอนนี้ยังเหลือ แหล่งที่หาอยู่ของผมอีก2แหล่งนะครับที่ผมลงไว้ก็คือตรงนี้ ผมแชร์แล้วด้วยนะ เนี่ยผมตีไว้นะตีตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็นเลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับเหลือแค่มาเก็บตรงนี้ผมจะได้อีกประมาณที่ละ20หยก นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าไอ้ความพยายามอย่างสุดชีวิตในการหายันของผมเพื่อเอาการันตีครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ผมได้ไหม นี่คือผมพาทุกคนแบบว่า มาแชร์มาหามาดูวิธีการหาหยก แบบขั้นแบบสดๆเลยนะ ว่าผมเนี่ยจะได้หรือเปล่าเหลืออีก2ใช่ไหม จริงๆอ่ะ มันก็พอจะเอ้ยเหลือนิดเดียว มันก็พอจะได้แล้วนี่นาจริงๆแบบถ้าหากว่าไม่ได้เนี่ยผมจะไปตี PVP ต่อนะแล้วก็เอามาซื้อยันผมยังเหลืออีกใบหนึ่งที่ยังซื้อได้ นะครับได้มา2หยก แล้วอีกประมาณ8หยกผมจะหาจากไหนดีทุกคน ผมจะหาจากไหนดี มันไม่มีที่แล้วจริงๆจากตรงนี้ผมก็หาเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่ในกิจกรรมก็คือหมดแล้ว เหลือ สุดท้าย เหลือที่สุดท้ายจริงๆหาจากชิกิกามิครับแบบผมเคยมาหาแบบบ่อยแล้วไงจนแบบมันแทบจะแบบไม่ค่อยเหลือตัวที่จะให้หาแล้วไง หรือว่า quest ก็คงเป็น quest ยากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น quest ที่แบบไม่สามารถที่จะทำได้เลยอะไรเงี้ย เห็นปะ มันก็เลยทำไม่ได้อันนี้ duel เห็นปะ
この姿が
อันนี้
お気に入りかしら。
10 เศษในพาเลทโอ้โหต้องตี 10 เศษในพาเลทก็ยากอยู่นะ อันนี้ได้ Demon Palace นั่นไง Demon Palace อีกแล้ว อันนี้ 10 ในกิลส่ง 10 เศษ เห็นว่ามันมีแต่ quest ยากๆทุกคน
用ですか？
แฮปมีตัวนี้ใน 30 โอ้ยอันนี้เอาตัวนี้ไปตีอะไรนะ ไอ้ด่านนั้นใช่ไหมเอ้ยหรือว่าผมไปตีเขตอาคมแป๊บเดียวเองนะ ถ้าผมตีเขตอาคมแป๊บเดียวเองนะ ตีเขตอาคมแล้วกันครับ 10 หยก แต่ว่าถ้าเอาจริงๆอ่ะผมรอตรงเนี้ย อันเดียวอันสุดท้ายเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้10แล้วนะรอคนตี แต่ว่ามันก็แบบ ยังช้าอยู่ดีนะฮะ นั่นแหละครับคลิปนี้ขอจารึกไว้เลยทุกคน มันสุดจริงๆ มันสุดแบบสุดจริงๆผมจะตีเขตแบบอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา อ่ะ ผมจะแบบตีอย่างรวดเร็วเลยนะ
破滅を食い止めてみせましょう。
เพื่อไม่ให้แบบเสียเวลาในการหาหยกของผมผมอ่านไข่9หยกใช่ไหมแปลว่าผมตีอีกประมาณ 9 ครั้งหรือว่า 6 ครั้งก็ได้ครับคือผมตี 3 ครั้ง 2 รอบก็ได้หรือว่าตี 9 ครั้งไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะตีแค่ 3 ครั้ง 2 รอบพอตีได้ 3 ครั้งแล้วก็รี เฮ้ยเดี๋ยวๆๆผมได้ดู มันต้องโยน turn นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้ ต้องเลือกตัวโยน turn ด้วย ปึ๊บ ตีไปครับ อีกแค่10หยกเท่านั้น สู้เขาไอ้เต้า เขตของผมนี่ เพิ่ม HP เหรอ
破滅を食い止めてみせましょう。
เขตผมหรือเขตเขา ไม่รู้เลยว่าเขตใคร เขตผมนี่น่าเพิ่มคีเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ได้มา5แล้วแล้วก็รี แล้วก็ตีใหม่ นะครับ ไม่งั้นเราจะต้องไปตี9รอบถึงจะได้10หยกนะ ไปครับ โอ้โหมีกันด้วย แต่ไม่เป็นไรครับเราน่าจะชนะอยู่แล้ว damage เราล้น ถ้าตีเขตอะ damage เราล้น อีก2รอบเท่านั้นเราจะได้ลุ้นกันแล้วว่าผมจะได้ตัวอะไร ถึงหลุด rate ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยผมเอาความสบายใจผมไม่อยากค้างคาไง หลายๆคนน่าจะเข้าใจนะว่าไอ้ความค้างคานี้ผมยอมเติมแบบเงิน100กว่าบาทเพื่อมาเปิดยันน่ะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วมัน100บาทเป็นไปเติมเกมอื่นหรือว่าทำอะไรได้มากกว่านี้อีกนะครับสำหรับสายแบบเติมน้อยสายฟรีอะไรอย่างเราๆอย่างเงี้ย คือบางเกมมันเติมแบบคุ้มเลยนะ100กว่าบาท แต่ผมแบบมาเติมเพื่อเอาการันตีที่ไม่รู้จะได้ไหม แต่ผมคาดหวังว่าให้มันได้อยู่ เรียบร้อยครับ น่าจะได้แล้วล่ะ โอเค ได้แล้วครับ ครบแล้ว ในที่สุดผมไม่นึกเลยว่าผมจะหาหยกหายันทั้งหมดภายในวันนี้ เพราะว่ามันจะหมด 15 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ แล้วผมก็จะไม่เหลืออะไรแล้ว
救急により
หมดเรทนี้ก็คือแบบไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ใช่ว่าแบบพรุ่งนี้ตัวใหม่มานะ เศร้าเลยนะครับ มาดูกันครับการันตีของผมเนี่ยจะเป็นตัวอะไร ทาคิจงมา มาเถอะทาคิขอเถอะ
急により
ขอเป็นตัวใหม่ก็ได้ ถ้าไม่ได้ทาคิอะยังเหลือน้องเอ็นมุสุบิ SP อยู่ นั่นไงมิเค ผมทำมาเพื่ออะไร
さあ、また収穫の季節がやってきました。
15% มีอยู่จริงไหม ทำไมไอ้ 5% มันออกบ่อยจัง โอ้โห โดนการันตีจนได้ อีก 11 ใบก็คือได้ตรงนี้แล้วนะ <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็สบายใจแล้วนะครับ ได้เปิดได้ดูการันตีสุดท้าย สรุปล่อไปประมาณ 3 การันตี แล้วก็โชคดีประมาณ 30-40 ใบอีกรอบหนึ่ง ก็คือประมาณ 4 ตัวนะครับ ได้ตัวใหม่มา 2 ตัวนะครับ ก็โอเคแล้ว ไม่เสียใจนะครับ เปิดไปเกือบ 250 ใบเนาะ หมดตัวเลยทีเดียวนะครับ เรทใหม่ไม่ต้องคงต้องเปิดกันแล้วนะครับ ข้าม <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน แล้วตัวใหม่เป็น SP ด้วยไง ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ